พวกมันทำอะไรอยู่ ไปดีกว่า
กูจะเอามึงให้ได้ไอจิน
รอนานแล้ว ยังไม่มาสักทีทำอะไรอยู่ มาสักที
เรียกกูมาทำไม
กูบอกมึงไว้อย่ายุ่งกับจินกูชอบไอจิน
แต่นั่นเป็นคนที่กูชอบอย่าเสือก ตกใจหมดเลย
กูได้ยินที่พวกมึงพูดแล้ว กูไม่ได้ชอบมึงกูชอบไอ้ไรมากกว่า
มึงต้องเป็นของกูทั้งนั้นอ๋อ
คนอย่างมึงไม่คู่ควร
อ๋อฝากไว้ก่อนเถอะฝากไว้ก่อน
มาแล้วหรอครับ
มาแล้วใบหน้าที่ทำปากกำลังจูบพร้อมกับหลับตาพริ้ม
กูชอบมึงมึงมาอยู่กับกูได้ไหม รักนะ face throwing a kiss.
งั้นเราไปกัน
จบแค่นี้ชีวิตกูไปดีกว่าขอนำเสนอไว้เพียงแค่นี้อ๋อ